รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยวุ้นเส้นและเส้นก๋วยเตี๋ยวตรากิเลนคู่
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ว่าทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อให้ความรู้มาตรงนั้นเราก็ทำได้อะไม่บกพร่องอะไรนี้ค่ะ
ครับ
ภูมิใจค่ะ รุ่นแม่รุ่นยายรุ่นก่งเขาทำไว้ให้ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ได้เพราะก๋วยจั๊บ
อืม
ภูมิใจค่ะ แล้วก็ดีใจไม่เสียแรงอะค่ะที่แบบประสบการณ์มันสร้างให้เรามีวันนี้ขึ้นมา
รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าแม่เขาทำชื่อไว้เยอะ
อืม
ต้องสานต่อจากแม่เขา
ครับ
จากสัปดาห์ที่แล้วที่เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ไปค้นหาเรื่องราวของร้านเส้นระดับตำนานในจังหวัดเพชรบุรี สัปดาห์นี้เราก็เดินทางลงมาทางทิศใต้ของจังหวัดเพชรบุรีอีกนิดด้วยระยะทางประมาณ หกสิบหก กิโลเมตร และก็ใช้เวลาไม่เกิน สี่สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อมาค้นหาที่มาและเรื่องราวของร้านเส้นระดับตำนานที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยในวันนี้นะคะ คุณน็อตวรฤทธิ์เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ไฝเจ้าแรกในหัวหิน ที่เก่าแก่กว่า หกสิบ ปี ร้านก๋วยจั๊บแม่มาลีเจ้าแรกเจ้าดังที่เปิดมานานกว่า สี่สิบแปด ปี ร้านแก้วฟ้าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสความอร่อยไม่เหมือนใครเจ้าเก่า สามสิบ ปี และปิดท้ายกันที่ร้านเจ๊เสียมก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเห็ดหอม ยี่สิบ ปี กับความเปื่อยนุ่มอร่อยขั้นเทพที่ล่ำลือกันไปทั้งอำเภอค่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับแหมเที่ยงตรงวันอาทิตย์แบบนี้นะครับพบกับผมน็อตบริษเฟื่องรมในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวของร้านอาหารเมนูเส้นในตำนานทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนตากอากาศที่เป็นที่นิยมของคนไทยนะครับเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับผมที่นี่นะฮะรับรองได้ว่ามีร้านอาหารเมนูเส้นในตำนานนะฮะมากมายเลยทีเดียวแล้ววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปลุยกินลุยชิมร้านอาหารเมนูเส้นในตำนานที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้ครับ
เรื่องราวตามตำนานเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั้นนะคะ ได้ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นเส้นทางสัญจรที่สำคัญในสมัยก่อน และเป็นบริเวณที่มีพื้นที่ติดทะเล มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก จึงทำให้ที่นี่นะคะ มีชุมชนเกิดขึ้นในบริเวณนี้ และในทางภูมิศาสตร์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยก็เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศไทย มีพื้นที่กว่า สาม ล้านไร่ และแบ่งเขตการปกครองเป็น แปด อำเภอ ซึ่งในวันนี้นะคะเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์จะไปกันที่อำเภอหัวหิน โดยในอดีตนั้นเนี่ยอำเภอหัวหินเป็นเพียงชุมชนเล็กๆชุมชนหนึ่ง ที่ก่อตั้งขึ้นราวๆปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สาม โดยชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ย้ายถิ่นฐานจากทางตอนเหนือ ลงมาจนถึงบริเวณใกล้เคียงกับเขาตะเกียบในปัจจุบัน และได้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะมีหาดทรายสวยงามและแปลกกว่าที่อื่นๆ คือมีกลุ่มหินกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป อีกทั้งยังมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสมกับการทำเกษตรกรรมและประมง จึงได้ปักหลักสร้างชุมชนที่มีชื่อว่าบ้านสมอเรียง ต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ได้สร้างตำหนักหลังใหญ่ชื่อแสนสำราญสุขเวชที่ด้านใต้ของหมู่หินริมทะเล และทรงขนานนามหาดทรายบริเวณนี้เสียใหม่ว่าหัวหิน จนเมื่อเวลาล่วงไปทั้งตำบลในบริเวณนี้ก็ถูกเรียกในชื่อเดียวกันว่าหัวหิน และเจริญเติบโตขยายขึ้นเป็นอำเภอหัวหิน สถานที่ตากอากาศใกล้กรุงเทพที่นิยมเป็นอันดับต้นๆของประเทศในปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะและจากการเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของอำเภอหัวหิน จากนี้ไปเราจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของร้านเส้นระดับตำนานที่อยู่คู่อำเภอหัวหินมาหลายทศวรรษกันบ้าง แต่จะมีร้านไหนตามคุณน็อตไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
ร้านเส้นในตำนานร้านแรกที่อำเภอหัวหินนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าแรกของอำเภอหัวหินเลยครับผมเปิดมายาวนานกว่า หกสิบ ปีแล้ว เป็นสูตรที่ถูกส่งต่อมาจากอากงนะฮะที่โล้สำเภามาจากเมืองจีนเลยทีเดียว มาถึงที่อำเภอหัวหินแห่งนี้ครับร้านนี้มีอะไรน่าสนใจอีกมากมายนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปค้นหากันเลยครับ สวัสดีครับพี่พรครับนะครับพี่พรนะครับจากร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเจ๊ไฝ
สวัสดีค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
เก่าแก่มากเลย
ใช่ค่ะห้าหกสิบปีแล้วค่ะ
หกสิบ ปีแล้วนะฮะเห็นบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าแรกของหัวหินด้วย
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเล่าที่มาที่ไปนะครับว่าต้นกำเนิดของร้านเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
อ๋อป้าเขามาจากเมืองจีนค่ะค่ะเขาเป็นกุ๊กมาจากประเทศจีนแล้วก็มา
ครับผม เป็นกุ๊กจากประเทศจีนเลย
ใช่
โลสำเภามา
อ่าใช่ค่ะ
เรามาตั้งรกรากอยู่ที่อำเภอหัวหินนี่เลยแต่เป็นกุ๊กอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจากนั้นยังไงครับ
อ๋อเขาก็เปิดร้านเล็กๆค่ะที่หัวหิน
ครับผม บรรยากาศหัวหินสมัยหกสิบปีแล้วเป็นยังไงครับพี่พร
อืมไม่เจริญตอนนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะช่วงหลังนี้รู้สึกว่าเติบโตขึ้นมารวดเร็วมากอะไรเนี่ยค่ะ
รวดเร็วมาก แล้วคนนิยมทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะสมัยนู้น
มากเลยค่ะ
มากเลยฮะ
ค่ะ ถ้ามา มาหัวหินก็ต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่งั้นมาไม่ถึง
ในสมัยคุณ คือมาหัวหินต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดถึงจะถึงหัวหิน
โอ้ดังขนาดนั้นเลย
<chuckles> ใช่ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าดังตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้ว
ค่ะได้ใช่
จนปัจจุบันนี้เปิดมาแล้วหกสิบปี
หกสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ย้ายร้านอยู่ตรงนี้นานหรือยังครับ
สิบ ห้าปีแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้
สิบห้าปีแล้วแล้วพี่พรได้มีส่วนในการช่วยเหลือคุณพ่อนี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณ สามสิบ ปีแล้วค่ะ สามสิบ
ก็คือมาดูแลกิจการของคุณพ่อนี่สามสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องสูตรในการทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นที่เป็นชื่อดังของหัวหินเนี่ยรู้หมดทุกอย่าง
รู้ค่ะ ทำเองแล้วค่ะ ปัจจุบันนี้ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ทำเองแล้วด้วย
ทำเองค่ะ <chuckles>
โอ้โหถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลุยเข้าไปตรงหน้าเตาเลยเนาะ
ได้จ้ะ
เราจะได้ไปดูว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดชื่อดังของหัวหินร้านเจ๊ไฝเนี่ยมันมีสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยยังไงบ้าง
อือฮึ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้บุกเข้ามาถึงในเตาแล้วนะหน้าเตาแล้วนะฮะนี่ก็คือข้างหน้านี่คือเป็ดชิ้นส่วนเป็ดทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ ส่วนผสมที่ตุ๋นเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะฮะเรามีเราใช้เป็ดพันธุ์อะไรอะพี่
ค่ะ ไล่ทุ่งอะไรนี้ค่ะ
เป็ดไล่ทุ่งเป็นยังไงอะ
ไล่ทุ่ง เป็ดไล่ทุ่ง เป็ดตัวเล็กๆไม่ใหญ่มาก ไม่ใช่เป็ดเชอรี่หรือปักกิ่งนะ ไม่ใช่เป็ดแบบนั้นนะคะ
เออทำไมถึงไม่ใช่เป็ดพันธุ์ใหญ่ๆอะ
อันนั้นสำหรับเป็ดอบหรือเป็ดย่างไม่เหมือนกันทำ
อ๋อถ้าเป็นเป็ดตุ๋นอย่างนี้ต้องใช้เป็ดตัวเล็ก
เป็ดตัวเล็กๆค่ะเป็ดไล่ทุ่ง
เป็ดตัวเล็กนะฮะ
เขาเรียกว่าเป็ดไล่ทุ่ง
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
มีเลือดเลือดเป็ด
นะฮะ เลือดเป็ดนะฮะนี่นะฮะอยู่ตรงกลางนะฮะนี่อะไรเอ่ย
ค่ะ อันนั้นเนื้อ เนื้อ
ส่วนเนื้อ
เนื้อค่ะ
เนื้อส่วนไหนเอ่ย
เนื้อสะโพกค่ะ อันนี้สะโพก
สะโพกนะฮะ
อันนี้ส่วนน่อง อันนี้น่องตรงนี้น่องอันนี้หน้าอกค่ะ
น่องอ่ะน่อง อ่าหน้าอกอืม
อ่า อันนี้หัวเป็ด
หัวเป็ดมีลิ้นอ่าก็คือเราต้องมาจัดวางให้สวยงามอย่างนี้เหรอ
ลิ้นลิ้นน่ะเรียก อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็ตุ๋นอย่างนี้ตุ๋นไปเรื่อยๆเลย
ใช่ ไปจนเปื่อย แล้วก็เรามาจะแยกสัดส่วนตรงนี้ ปีกตีนปีกอะไรอยู่นี่แยก
อ่าฮะ
แยกออกมาเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อนี่แยกอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะอันนี้ปีกค่ะ
ตรงนี้ก็คือ ปีกอย่างเดียว
ค่ะ
นะฮะปีกนะฮะโอเค
ปีก ค่ะ อันนี้
นี่คอ
อันนี้ตีนเป็ด
อ๋อใช้ตัวเล็กจริงด้วยสังเกตได้จากเท้าเล็กนิดเดียวนะฮะเป็ดนะฮะอันนี้ก็คออันนี้ก็คือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คอ เครื่องในหรือว่าอะไหล่
เครื่องในนะฮะ
อันนี้
เอ๊ะวิธีการตุ๋นของพี่พรเนี่ยใช้เวลาตุ๋นนานไหมครับ
อ๋อ สองสามชั่วโมงค่ะ ตุ๋นกับเตาถ่านอยู่หลังบ้านเนี่ย
อ๋อเราใช้วิธีการตุ๋นเตาถ่านนะฮะ
ใช่ค่ะ เนื้อจะได้นุ่มค่ะ
นี่คือใช้มาตั้งแต่รุ่นคุณคุณพ่อเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือเตาถ่านมาตลอดเลย
ตลอดเลยค่ะ
โอ้โห
มาดูเคล็ดลับเรื่องน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเป็ดของร้านเจ๊ไฝกันบ้างค่ะ โดยน้ำซุปของที่ร้านนั้นนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนั้นจะเป็นน้ำซุปจืดที่อยู่ในหม้อใหญ่ มีส่วนผสมของกระดูกที่เคี่ยวนานหลายชั่วโมง และน้ำซุปจากหม้อเป็ดตุ๋น ซึ่งในหม้อนี้นะคะจะมีรสชาติจากเครื่องปรุง และความหวานจากเป็ดที่ตุ๋นด้วยเตาถ่านนาน สี่ถึงห้า ชั่วโมง โดยเคล็ดลับของที่ร้านก็คือ การนำน้ำซุปสองแบบมาผสมกันอย่างละครึ่งชาม เพื่อให้ได้น้ำซุปที่มีกลิ่นหอม รสชาติหวานกลมกล่อม รับประทานแล้วเนี่ยเข้ากับเส้นและเนื้อเป็ดอย่างลงตัวที่สุด โดยสูตรผสมน้ำซุปสองส่วนนี้นะคะ พี่พรบอกว่าเพื่อลดความเข้มข้นของน้ำซุป ซึ่งเวลาซดน้ำเนี่ยจะรู้สึกสดชื่นและทานได้เยอะกว่าน้ำซุปแบบเข้มข้นนั่นเองค่ะนอกเหนือจากเป็ดที่แบ่งเป็นส่วนต่างๆแล้วนะคะ ที่ร้านเนี่ยก็ยังมีไส้แก้ว ที่พี่พรบอกว่าลูกค้าหลายๆคนต่างชื่นชอบ เพราะความกรุบกรอบที่ไม่เหมือนที่ไหน เพราะทางร้านเนี่ยมีเคล็ดลับที่จะเนรมิตให้ไส้แก้วกรอบอร่อย ที่สืบทอดมาจากรุ่นคุณพ่อ นั่นก็คือการนำไส้แก้วไปคลุกกับแป้งทำบะหมี่ จากนั้นก็นำมาตีในน้ำแข็ง แล้วแช่ไว้ตลอดเวลา และเวลาใช้นะคะก็จะหยิบไปลวกในน้ำร้อนแค่นับ หนึ่ง สอง สาม เพียงเท่านี้นะคะก็ได้ไส้แก้วที่กรุบกรอบแสนอร่อย ที่ลูกค้าทานแล้วต่างติดอกติดใจกันแทบทุกคนแล้วล่ะค่ะ
อ่ามาพูดถึงเส้นบ้างเรามีเส้นอะไรบ้างเอ่ย
อ่าบะหมี่นี่จะทำเองค่ะ
บะหมี่ทำเองอ่านี่สูตรเก่าแก่
ค่ะ ดั้งเดิมค่ะ
ดั้งเดิมเลยนะฮะไหนผมขอดูหน่อย
ค่ะ นุ่มค่ะนุ่มเหนียว
นุ่มเหนียวนะฮะอันนี้ทำด้วยไข่
ค่ะ ไข่เป็ดค่ะ
ไข่เป็ดเหมือนกันนะครับผม
ค่ะไข่ไก่ไข่ไก่ไม่ได้นะคะไข่ไก่จะไม่เหนียวเส้นจะขาดค่ะ
อ่าโอเครู้จักส่วนผสมทั้งหมดแล้วขั้นตอนวิธีการทำเรารู้คร่าวๆนะครับตอนนี้ต้องชิมแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ขอลองชิมเป็นบะหมี่ทำเองแล้วกันเนอะ
ค่ะ ค่ะ
บะหมี่เป็ดใส่ทุกอย่างเลยครับผมหนึ่งที่ครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะค่ะ
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับที่จะชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดในตำนานของอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้นะครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ไฝ
ค่ะ
เจ๊ไฝนี่ชื่อใคร
ชื่อคุณแม่ค่ะใช่ค่ะ
ชื่อคุณแม่เลยใช่ไหมครับผมอ่ะโอเคนี่ก็คือบะหมี่ทำเองนะฮะ
เส้นเหนียวนุ่มนะ
นี่นะฮะเส้นเหนียวนุ่มนะฮะนี่วิธีการลวกเห็นบอกต้องลวกที่น้ำเดือดมากๆเลยใช่ไหม
<chuckles> ใช่ต้องน้ำพุ่งเลยค่ะ
ไม่อย่างนั้นมันจะไม่สุกหรอหรือไง
อ่ามันจะแหยะๆอันนี้ฮะ
มันจะแย่ๆอ๋อแล้วลวกนานไหมครับเนี่ยกว่าจะได้
อ่า ไม่นานแป๊บเดียวค่ะถ้าสมมติน้ำเดือดๆนะ
นี่เลือดนะ ชิ้นเบ้อเร่งเลยอ่ะเออ
อ่าเลือดเป็ดเหนียวนุ่ม
เลือดเป็ด เหนียวนุ่มนะฮะอ่ะชิมนิดเลือดเป็ดเหนียวนุ่มของพี่พร
อืม ค่ะ
อืม
ใช้ได้ไหมคะ
หนึ่งรอบอืมชิมน้ำซุปก่อน
<chuckles>
น้ำซุปที่บอกว่าต้องมีหัวเชื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ได้รสกลมกล่อมเลยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดตุ๋นเปล่าๆมันจะเค็มๆ
ใช่ค่ะ
ก็เติมนิดนึงให้มันกลมกล่อม
ใช่ ให้ balance กันนะค่ะ
ให้ balance กันนะฮะก็ได้รสที่หอมหวานกำลังดีเลยนะฮะ
ค่ะ
โอ้เป็ดนี่เรียกได้ว่าแค่ใช้ตะเกียบจิ้มก็ยุ่ยหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าตุ๋นมาอย่างนาน
ก็ใช้เวลาสองสามชั่วโมงอะไรประมาณนี้
สองสามชั่วโมงนะฮะได้เนื้อเป็ดที่นุ่มอย่างนี้นะฮะลองชิมดู อืมไม่เละแล้วก็ไม่เหนียวกำลังดีเลยกลางๆหนึบๆกำลังดีเลยฮะถือว่ารสชาติดีมากโดยที่เราไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ค่ะ ค่ะบาง
กลมกล่อม
ลูกค้าบางท่านไม่ปรุงเลยค่ะ ทานได้เลย
อืม
อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่รสปกติของก๋วยเตี๋ยวร้านพี่พรนี่ถือว่าไม่ธรรมดามาก
อืม
ทีมงานก็แนะนำมาว่าต้องลองชิมไส้เลยเพราะว่ามีวิธีการทำพิเศษแตกต่างจากที่อื่นลองชิมก่อนนะ
ใช่ค่ะค่ะ เป็นไงบ้างคะ?
มันไม่เหนียวเหมือนที่อื่นอ่ะมันกรอบอย่างเดียวเลยอ่ะอืม
ค่ะกรอบใช่ไหม คะ ใช่ค่ะ
เคี้ยวง่ายเลยเนอะ
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนที่อื่นจะเหนียวเหนียวอะไรเงี้ยอันนี้แบบกรอบๆเลย
แล้ว ต้องปนเกลือนิด ๆ นะคะ ตอนที่แช่ค่ะ
อืม โหนี่เป็นสูตรลับเลยของที่บ้านเลย
ใช่ค่ะ ไม่เคยบอกใคร
เออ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 อยากก๊อปปี้นะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> อย่างนี้ให้เครื่องเต็มๆเยอะๆอย่างเงี้ยชามเท่าไหร่
ค่ะ ชาม เจ็ดสิบ ค่ะเจ็ดสิบบาททุกอย่าง
อันนี้เจ็ดสิบบาท
ใส่ทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่างได้เต็มเหนียวจริงๆนะฮะทุกอย่างพี่เขาให้เยอะจริงๆนะฮะดูนะฮะเต็มชามจริงๆนะฮะถามถึงเปิดมานานยาวนานตั้งหกสิบเจ็ดสิบปีเป็นร้านดังของหัวหินมันต้องมีรางวัลการันตี
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
มีไหม
มีค่ะ
รางวัลที่ได้คืออะไรครับ
ป้ายเชลล์ชวนชิมค่ะ ของอาหม่อม ประมาณ ส สองพันห้าร้อยสอง พ.ศ.
ยังเป็นรุ่นแรกอยู่เลย
ใช
ยังเป็น่รุ่นเก่าอยู่เลยยังเป็นอย่างนี้สมัยก่อนเป็นอย่างนี้เลย
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเขาไม่ทำมันใหม่ให้ครับ
ก็ไม่ได้ขอท่าน <laughs> ก็
อ๋อถ้าขอเขาให้ที่เป็นจานสังกะโลกก็จะมีให้ถ้าทำใช่ไหมฮะนี่นะฮะรุ่นแรกๆนี่หาดูได้ยากนะ
ก็ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่มีเลยค่ะ <chuckles>
สมัยก่อนถ้าได้นี่ต้องอร่อยจริงๆแล้วดังจริงๆนะถึงจะได้ใช่ไหมแล้วก็ยังมีรางวัลอะไรอีกมีหมึกแดงด้วยคุณพ่อมาแล้วคุณลูกตามมา
ค่ะถึงได้ใช่ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
รางวัลเยอะร้านดังต้องมีคนดังมากินอ่าใครบ้างใครบ้างใครบ้าง
มาก มาก <chuckles> พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะผม
ผบ.ตร.ค่ะ
ผบตรก็มา
สมยศ พุ่มพันธุ์ม่วงค่ะ
โอ้โหมาหมดเลยนะฮะดาราดาราไหมว่าดารา
เยอะมากค่ะ
ใครบ้างที่เราจำได้
อ่า เมย์ เฟื่องอารมย์ <chuckles> กรรชัย
พี่เมย์เฟื่องอารมณ์นะฮะมีใครอีกครับ พี่หนุ่มกรรชัยอามาด้วยกันอยู่แล้วกรร็ชัยมาคนอื่นหรือเปล่าหรือมาพี่เมย์
แล้วก ไม่ ไม่มากับพี่เมย์
อ๋อโอเคฮะแล้วไป
แล้วก็ แล้วก็นก นกสองนกค่ะ
พี่นกสินใจพี่นกชัยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
มี
เรียกว่าพี่ดารานี่มาเกือบทุกคนน่ะค่ะ มาที่ร้านค่ะ
เกือบทุกคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มาริโอเมาเลอร์
มาค่ะ มากับกุ๊บกิ๊บ
มาณเดชน์ณเดชน์มาไหม
ม ณเดชน์ก็มาค่ะ
ณเดชน์ก็มาแต่คนที่ชอบมาทานที่สุดแล้วคนที่แนะนำผมรู้จักร้านนี้คือคุณยุวดีไทยรัน
ค่ะ เหรอคะ
คนนี้มาบ่อยเขาชอบมาซื้อไปที่กองถ่าย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เวลาเราไปถ่ายละครเห็นกันชอบมาซื้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านเจ๊ไฝรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราได้สืบทอดร้านก๋วยเตี๋ยวในตำนานของหัวหินต่อจากคุณพ่อ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ว่า
อืม
อืม ทุก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขา คุณพ่อให้ความรู้มาตรงนั้นเราก็ทำได้อะ
ครับ อืม
ค่ะ ไม่ ไม่บกพร่อง อะไรนี้ค่ะ
สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้
ทำได้หมดเลยค่ะ บะหมี่นี่ก็ทำเองหมดเลยทุกอย่าง
มีการวางแผนอนาคตของร้านไหมครับว่าจะมีการขยับขยายไปที่ไหนบ้าง
คงไม่ค่ะ ลูกไม่เอา ลูกบวช ลูกบวชไม่สึก
ลูก บวชตั้งแต่กี่ขวบ
ตั้งแต่อายุเต็มยี่สิบค่ะตอนนี้ยี่สิบหก
ไม่ยอมสึกเลย
ยังไม่สึกค่ะอ่า
ขออนุโมทนาด้วยนะครับผมก็
อ่าอ่าค่ะ
จะจบแค่รุ่นนี้จะมีใครต่อไหม
ไม่ต่อค่ะ
ไม่ต่อแน่นอนเลยเอารีบกันทานกันนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ไฝเนี่ยมายังไง
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหนของหัวหิน
อ๋ออยู่ อยู่ซอยแปดสิบแปดทับสองนะคะตรงข้ามโรงแรมดีวลีนี่ค่ะ
อืมก็คือมาตรงนี้เส้นเส้นหลักเลยเส้นถนนหลักเลย
ใช่ถนนเพชรเกษมเลยนะคะ
เพชรเกษมที่จะวิ่งไปปรานบุรีอะไรอย่างงี้ที่จะไปเขาตะเกียบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อยู่ซอยแปดสิบแปดทับสอง
ค่ะ
หน้าปากซอยเลยนะฮะหาไม่ยากเลยจอดรถหน้าร้านได้สบายๆใช่ไหมครับผมวันนี้ขอขอบพระคุณมากเลยครับพี่พรครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่มาร่วมกิจกรรม เปิดตำนานร้านเส้นทั่วไทยไปกับเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ครั้งที่สอง ใน Facebook เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ที่จะได้มาร่วมถ่ายทำรายการกับเรา ผู้โชคดีก็ได้แก่ คุณอภิรัตน์วิพัฒน์บวรพงศ์ยินดีด้วยนะคะ
นะฮะอันนี้ก็คออันนี้ก็คือ
คอ เครื่องในหรือว่าอะไหล่อันนี้
เครื่องในนะฮะ เอ๊ะวิธีการตุ๋นของพี่พรเนี่ยใช้เวลาตุ๋นนานไหมครับ
อ๋อสองสามชั่วโมงค่ะตุ๋นเตาเตาถ่านอยู่หลังบ้านเนี่ย
อ๋อเราใช้วิธีการตุ๋นเตาถ่านนะฮะ
ใช่ค่ะเนื้อจะได้นุ่มค่ะ
นี่คือใช้มาตั้งแต่รุ่นคุณคุณพ่อเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือเตาถ่านมาตลอดเลย
ตลอดเลยค่ะ
โอ้โห
มาดูเคล็ดลับเรื่องน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเป็ดของร้านเจ๊ไฝกันบ้างค่ะ โดยน้ำซุปของที่ร้านนั้นนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนั้นจะเป็นน้ำซุปจืดที่อยู่ในหม้อใหญ่ มีส่วนผสมของกระดูกที่เคี่ยวนานหลายชั่วโมง และน้ำซุปจากหม้อเป็ดตุ๋น ซึ่งในหม้อนี้นะคะ จะมีรสชาติจากเครื่องปรุง และความหวานจากเป็ดที่ตุ๋นด้วยเตาถ่านนาน สี่ถึงห้า ชั่วโมง โดยเคล็ดลับของที่ร้านก็คือ การนำน้ำซุปสองแบบมาผสมกันอย่างละครึ่งชาม เพื่อให้ได้น้ำซุปที่มีกลิ่นหอม รสชาติหวานกลมกล่อม รับประทานแล้วเนี่ยเข้ากับเส้นและเนื้อเป็ดอย่างลงตัวที่สุด โดยสูตรผสมน้ำซุปสองส่วนนี้นะคะ พี่พรบอกว่าเพื่อลดความเข้มข้นของน้ำซุป ซึ่งเวลาซดน้ำเนี่ยจะรู้สึกสดชื่นและทานได้เยอะกว่าน้ำซุปแบบเข้มข้นนั่นเองค่ะนอกเหนือจากเป็ดที่แบ่งเป็นส่วนต่างๆแล้วนะคะ ที่ร้านเนี่ยก็ยังมีไส้แก้ว ที่พี่พรบอกว่าลูกค้าหลายๆคนต่างชื่นชอบ เพราะความกรุบกรอบที่ไม่เหมือนที่ไหน เพราะทางร้านเนี่ยมีเคล็ดลับที่จะเนรมิตให้ไส้แก้วกรอบอร่อย ที่สืบทอดมาจากรุ่นคุณพ่อ นั่นก็คือการนำไส้แก้วไปคลุกกับแป้งทำบะหมี่ จากนั้นก็นำมาตีในน้ำแข็ง แล้วแช่ไว้ตลอดเวลา และเวลาใช้นะคะก็จะหยิบไปลวกในน้ำร้อนแค่นับ หนึ่ง สอง สาม เพียงเท่านี้นะคะก็ได้ไส้แก้วที่กรุบกรอบแสนอร่อย ที่ลูกค้าทานแล้วต่างติดอกติดใจกันแทบทุกคนแล้วล่ะค่ะ
อ่ามาพูดถึงเส้นบ้างเรามีเส้นอะไรบ้างเอ่ย
อ่าบะหมี่นี่จะทำเองค่ะ
บะหมี่ทำเองอ่านี่สูตรเก่าแก่
ค่ะ สูตรดั้งเดิมค่ะ
ดั้งเดิมเลยนะฮะไหนผมขอดูหน่อย
ค่ะ นุ่มค่ะนุ่มเหนียว
นุ่มเหนียวนะฮะอันนี้ทำด้วยไข่
ค่ะ ไข่เป็ดค่ะ
ไข่เป็ดเหมือนกันนะครับผม
ค่ะไข่ไก่ไข่ไก่ไม่ได้นะคะไข่ไก่จะไม่เหนียวเส้นจะขาดค่ะ
อ่าโอเครู้จักส่วนผสมทั้งหมดแล้วขั้นตอนวิธีการทำเรารู้คร่าวๆนะครับตอนนี้ต้องชิมแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ขอลองชิมเป็นบะหมี่ทำเองแล้วกันเนอะ
ค่ะ ค่ะ
บะหมี่เป็ดใส่ทุกอย่างเลยครับผมหนึ่งที่ครับขอบคุณในสมัยคุณ
ได้ค่ะค่ะ ไม่งั้นมาไม่ถึง
คือมาหัวหินต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดถึงจะถึงหัวหิน
โอ้ดังขนาดนั้นเลย
<chuckles> ใช่ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าดังตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วจนปัจจุบันนี้เปิดมาแล้วหกสิบปี
ค่ะได้ใช่ หกสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ย้ายร้านอยู่ตรงนี้นานหรือยังครับ
สิบห้าปีแล้วค่ะอยู่ตรงนี้
สิบห้าปีแล้วแล้วพี่พรได้มีส่วนในการช่วยเหลือคุณพ่อนี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณสามสิบปีแล้วค่ะสามสิบ
ก็คือมาดูแลกิจการกับคุณพ่อนี่สามสิบกว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องสูตรในการทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นที่เป็นชื่อดังของหัวหินเนี่ยรู้หมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะ รู้ค่ะทำเองแล้วค่ะปัจจุบันนี้ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ทำเองแล้วด้วย
ทำเองค่ะ <chuckles>
โอ้โหถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลุยเข้าไปตรงหน้าเตาเลยเนาะ
ได้จ้ะ
เราจะได้ไปดูว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดชื่อดังของหัวหินร้านเจ๊ไฝเนี่ย
อือฮึ
มันมีสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยยังไงบ้าง
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้บุกเข้ามาถึงใน เตาแล้วนะหน้าเตาแล้วนะฮะนี่ก็คือข้างหน้านี่คือเป็ดชิ้นส่วนเป็ดทั้งหมด
ค่ะ ค่ะส่วนผสมที่ตุ๋นเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะฮะเรามีเราใช้เป็ดพันธุ์อะไรอะพี่
ค่ะ ไล่ทุ่งอะไรนี้ค่ะ
เป็ดไล่ทุ่งเป็นยังไงอะ
ไล่ทุ่งเป็ดไล่ทุ่งเป็ดตัวเล็กๆไม่ใหญ่มากไม่ใช่เป็ดเชอรี่หรือปักกิ่งนะไม่ใช่เป็ดแบบนั้นนะคะ
เออทำไมถึงไม่ใช่เป็ดพันธุ์ใหญ่ๆอะ
อันนั้นสำหรับเป็ดอบหรือเป็ดย่างไม่เหมือนกันทำ
อ๋อถ้าเป็นเป็ดตุ๋นอย่างนี้ต้องใช้เป็ดตัวเล็ก
เป็ดตัวเล็กๆค่ะเป็ดไล่ทุ่งเขาเรียกว่าเป็ดไล่ทุ่ง
เป็ดตัวเล็กนะฮะ ขออนุญาตนะขออนุญาตนะตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
มีเลือดเลือดเป็ด
นะฮะ เลือดเป็ดนะฮะนี่นะฮะอยู่ตรงกลางนะฮะ
ค่ะ
นี่อะไรเอ่ย
อันนั้นเนื้อเนื้อ
ส่วนเนื้อ
เนื้อค่ะ
เนื้อส่วนไหนเอ่ย
เนื้อสะโพกค่ะเนื้อสะโพกอันนี้ส่วนน่องอันนี้น่องตรงนี้น่องอันนี้หน้าอกค่ะ
สะโพกนะฮะ น่องอ่ะน่อง อ่าหน้าอกอืม
อ่า อันนี้หัวเป็ด
หัวเป็ดมีลิ้นอ่าก็คือเราต้องมาจัดวางให้สวยงามอย่างนี้เหรอ
ลิ้นลิ้นน่ะเรียก อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็ตุ๋นอย่างนี้ตุ๋นไปเรื่อยๆเลย
ใช่ไปจนเปื่อยแล้วก็เรามาจะแยกสัดส่วนตรงนี้ปีกตีนปีกอะไรอยู่นี่แยกแยกออกมาเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าฮะ อ๋อนี่แยกอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะอันนี้ปีกค่ะ
ตรงนี้ก็คือปีกอย่างเดียว
ค่ะ
นะฮะปีกนะฮะโอเค
ปีก ค่ะ อันนี้
นี่คอ
อันนี้ตีนเป็ด
อ๋อใช้ตัวเล็กจริงด้วยสังเกตได้จากเท้าเล็กนิดเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เปื่อยนุ่มอร่อยขั้นเทพที่ล่ำลือกันไปทั้งอำเภอค่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับแหมเที่ยงตรงวันอาทิตย์แบบนี้นะครับพบกับผมน็อตบริษเฟื่องรมในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวของร้านอาหารเมนูเส้นในตำนานทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนตากอากาศที่เป็นที่นิยมของคนไทยนะครับเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับผมที่นี่นะฮะรับรองได้ว่ามีร้านอาหารเมนูเส้นในตำนานนะฮะมากมายเลยทีเดียวแล้ววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปลุยกินลุยชิมร้านอาหารเมนูเส้นในตำนานที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้ครับ
เรื่องราวตามตำนานเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั้นนะคะได้ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นเส้นทางสัญจรที่สำคัญในสมัยก่อนและเป็นบริเวณที่มีพื้นที่ติดทะเลมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากจึงทำให้ที่นี่นะคะมีชุมชนเกิดขึ้นในบริเวณนี้และในทางภูมิศาสตร์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยก็เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศไทยมีพื้นที่กว่าสามล้านไร่และแบ่งเขตการปกครองเป็นแปดอำเภอซึ่งในวันนี้นะคะเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์จะไปกันที่อำเภอหัวหินโดยในอดีตนั้นเนี่ยอำเภอหัวหินเป็นเพียงชุมชนเล็กๆชุมชนหนึ่งที่ก่อตั้งขึ้นราวๆปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามโดยชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ย้ายถิ่นฐานจากทางตอนเหนือลงมาจนถึงบริเวณใกล้เคียงกับเขาตะเกียบในปัจจุบันและได้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะมีหาดทรายสวยงามและแปลกกว่าที่อื่นๆคือมีกลุ่มหินกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปอีกทั้งยังมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสมกับการทำเกษตรกรรมและประมงจึงได้ปักหลักสร้างชุมชนที่มีชื่อว่าบ้านสมอเรียงต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ได้สร้างตำหนักหลังใหญ่ชื่อแสนสำราญสุขเวชที่ด้านใต้ของหมู่หินริมทะเลและทรงขนานนามหาดทรายบริเวณนี้เสียใหม่ว่าหัวหินจนเมื่อเวลาล่วงไปทั้งตำบลในบริเวณนี้ก็ถูกเรียกในชื่อเดียวกันว่าหัวหินและเจริญเติบโตขยายขึ้นเป็นอำเภอหัวหินสถานที่ตากอากาศใกล้กรุงเทพที่นิยมเป็นอันดับต้นๆของประเทศในปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะและจากการเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของอำเภอหัวหินจากนี้ไปเราจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของร้านเส้นระดับตำนานที่อยู่คู่อำเภอหัวหินมาหลายทศวรรษกันบ้างแต่จะมีร้านไหนตามคุณน็อตไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
ร้านเส้นในตำนานร้านแรกที่อำเภอหัวหินนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าแรกของอำเภอหัวหินเลยครับผมเปิดมายาวนานกว่า หกสิบ ปีแล้ว เป็นสูตรที่ถูกส่งต่อมาจากอากงนะฮะที่โล้สำเภามาจากเมืองจีนเลยทีเดียว มาถึงที่อำเภอหัวหินแห่งนี้ครับร้านนี้มีอะไรน่าสนใจอีกมากมายนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปค้นหากันเลยครับ สวัสดีครับพี่พรครับนะครับพี่พรนะครับจากร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเจ๊ไฝ
สวัสดีค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
เก่าแก่มากเลย
ใช่ค่ะห้าหกสิบปีแล้วค่ะ
หกสิบปีแล้วนะฮะเห็นบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าแรกของหัวหินด้วย
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเล่าที่มาที่ไปนะครับว่าต้นกำเนิดของร้านเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
อ๋อป้าเขามาจากเมืองจีนค่ะค่ะเขาเป็นกุ๊กมาจากประเทศจีนแล้วก็มา
ครับผม เป็นกุ๊กจากประเทศจีนเลย
ใช่
โลสำเภามา
ค่ะใช่ค่ะ
เรามาตั้งรกรากอยู่ที่อำเภอหัวหินนี่เลยแต่เป็นกุ๊กอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจากนั้นยังไงครับ
อ๋อเขาก็เปิดร้านเล็กๆค่ะที่หัวหิน
ครับผม บรรยากาศหัวหินสมัยหกสิบปีแล้วเป็นยังไงครับพี่พร
อืมไม่เจริญตอนนั้นนะคะค่ะช่วงหลังนี้รู้สึกว่าเติบโตขึ้นมารวดเร็วมากอะไรเนี่ยค่ะค่ะ
ครับ รวดเร็วมาก แล้วคนนิยมทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะสมัยนู้น
มากเลยค่ะ
มากเลยฮะ
ค่ะ ถ้ามามาหัวหินก็ต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยวุ้นเส้นและเส้นก๋วยเตี๋ยวตรากิเลนคู่
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ว่าอืมทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อให้ความรู้มาตรงนั้นเราก็ทำได้อะไม่บกพร่องอะไรนี่ค่ะ
ครับ
ภูมิใจค่ะ รุ่นแม่รุ่นยายรุ่นก่งเขาทำไว้ให้ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ได้เพราะก๋วยจั๊บ
อืม
ภูมิใจค่ะ แล้วก็ดีใจไม่เสียแรงอะค่ะที่แบบประสบการณ์มันสร้างให้เรามีวันนี้ขึ้นมา
รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าแม่เขาทำชื่อไว้เยอะ
อืม
ต้องสานต่อจากแม่เขา
ครับ
จากสัปดาห์ที่แล้วที่เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ไปค้นหาเรื่องราวของร้านเส้นระดับตำนานในจังหวัดเพชรบุรี สัปดาห์นี้เราก็เดินทางลงมาทางทิศใต้ของจังหวัดเพชรบุรีอีกนิดด้วยระยะทางประมาณ หกสิบหก กิโลเมตร และก็ใช้เวลาไม่เกิน สี่สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อมาค้นหาที่มาและเรื่องราวของร้านเส้นระดับตำนานที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยในวันนี้นะคะ คุณน็อตวรฤทธิ์เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ไฝเจ้าแรกในหัวหิน ที่เก่าแก่กว่า หกสิบ ปี ร้านก๋วยจั๊บแม่มาลีเจ้าแรกเจ้าดังที่เปิดมานานกว่า สี่สิบแปด ปี ร้านแก้วฟ้าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสความอร่อยไม่เหมือนใครเจ้าเก่า สามสิบ ปี และปิดท้ายกันที่ร้านเจ๊เสียมก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเห็ดหอม ยี่สิบ ปี กับความ